ตึ้งเลยค่ะลมพัดตึ้งค่ะเวลาอาการจะเข้าโรงเรียนก็จะประมาณนี้นะคะอาการลมพัดตึ้งอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะแก้ไขสถานการณ์ยังไงดีคะเวลาเรียนทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะพี่ๆก่อนจะเข้าห้องเรียนทำไมถึงเป็นแบบนี้คะโอ้โห
เออมา
เออเก็บเป็นค่ะพี่ๆเก็บเป็นแล้วถือเป็นแล้วค่ะนะคะ
มามามา เปิดไปเออ
ถือเป็นแล้วตีตีตีเอ
เออ
อตีเลยตีเลย สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่สดใสนะคะเด็กน้อยตากลม
เดี๋ยวว่าจับลูกมาจับกัน
แก้มป่องน้องนางไอ้ เก่งลูกเก่งดูพ่อแสนสุขขอค่ะ วันนี้นะคะเข้าคอร์สเรียนวิชาศิลปะค่ะ นะคะ ยามเช้าเช้าอาการก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะวันนี้อากาศดีบรรยากาศดีนะคะสอนน้องนางจับพู่กันนะคะจับพู่กัน เอ่อเริ่มเรียนคอร์สวาดรูปนะคะอ้าวอุ้ยใจมันไม่รักวาดรูปใจมันอยาก dancing อุ้ยพ่อนี่พ่อโอ๊ยปวดอื้อปวดอื้อพ่อปวดอื้อ
แล้วเวลาให้เรียนทำไม
เวลาให้เรียนก็จะปวดนู่นปวดนี่มาเลยนะคะพี่พี่ โอ้ยจังแมนเนาะ เวลาลุงอ้วนถอยไปหน่อยลุงอ้วนโต๊ะกินข้าว <laughs> เวลาเรียนก็จะมีเอ่อ อะไรต่างๆที่แปลกๆออกไปนะคะจะเอ่อเริ่มปวดอึบ้างปวดชิงช่องบ้างนะคะ โรคเข่าอ่อนก็มานะคะโรคง่วงนอนก็กำเริบนะคะพี่ๆไม่รู้ว่าบุตรหลานพี่ๆท่านใดเป็นอย่างน้องมินนี่หรือเปล่าคะ <laughs> เวลาเข้าโรงเรียนทีไรเนี่ยโรคง่วงนอนแก้ไม่หายเลยนะคะพี่ๆไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะอยากเรียนป้าวันนี้อยากเรียนไหม
มาแล้วเราพ่อจะพา
ถ้าอยากเรียนแม่จะให้เรียนถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่บังคับนะคะเรียนเปล่า ขี้เกียจ โอ้ยพ่อช่วยด้วยไม่อยากเรียนแล้ว
มาได้โดนมาเยอะนี่
เรียนไหมเรียนไหมเอ้ย <laughs> เรียนไหมพ่อจับมือหน่อยพ่อจับมือ
เอามาก่อน
หัดจับพู่กันหัดจับพู่กันไม่อยากจับพู่กันอยากจับมือพ่อไปเล่นด้วยยังไม่อยากเรียนยังไม่อยากเรียนโอ้ยฉลาดแท้แป๋วแหวว
มาพักนี้เลยมา
เอ้ย
เอามาให้กินกล้วยหรอก
เออ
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 เออมามานี่ก่อน
เออ
มานี่ก่อน
เอายังไงเอายังไงขอขออะไรขออะไรนั่นไงโรคเข่าอ่อนมาแล้วค่ะพี่ๆเวลาเรียนนะคะก็
มาเรียนก่อน มาให้กิน
จะมีหลากหลายนะคะ
บนสูง
อืม
จับก่อนจับผู้กันก่อนมานี่เลย
จับพู่กันไหมอยากเรียนเปล่า
มานี่เร็วมามาเยอะเยอะ มามา
ไปแล้วไปแล้วไปดีกว่า
เออมากินกล้วย
ไปดีกว่าอาบน้ำแบบว่าเสร็จเรียบร้อย
พ่อแสน กินนะกินนะ
สังเกตดูลูกกระปี้กระเป๋าอยากจะเรียนอยากจะศึกษานะคะวันนี้แต่พอเอาเข้าจริงๆก็
แล้วพ่อแสน
คุณหลอกดาว <laughs> เออเอาพ่อแสนคุยกับพ่อแสนดีกว่าเขารักพ่อแสนแล้วเขารักพ่อแสนแล
กว่า พ่อแสนดีกว่ารักพ่อแสนคนเดียว้
วอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
ไม่รักไอ้นางแล้วนางเด็กดื้อ
ดูดูตาค่ะดูตา เอ้ยตอนเรียนไม่มานะคะตอนกินไม่เคยขาดค่ะ <laughs> ดูพ่อเขากอดไว้ค่ะดูพ่อเขากอดไว้ เออจากแมนเนาะ มาสิพ่อรอดบ่ละเนาะมือนี่นะคะ
มามาลูกมาจับผู้กันก่อนเร็ว้
โอ
วันนี้จะให้จับผู้กันก่อนมานี่เร็วมามา
ยจากแมนเนาะ มาหัดจับผู้กันก่อนเลยอ่ะพ่อพ่อพ่อขอเองครับผมผมขอขอขอทำเองขอทำเอง
จับให้น้องแป๋วดูก่อนลูก
อืมอืมอืมโอเคโอเคครับครับผมครับครับ
เก็บเลย จับผู้กันยังไงเนี่ย
นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้เออหม่ำไม่ได้นะคะพ่อผู้การแม่หม่ำไม่ได้นะครับ
บนสูงบน สูงบน
<laughs> อ่ะเอาน้องนางน้องนางน้องนางทำอะไรลูก
บนสูงบน
น้องนางทำอะไร <laughs> สรุปพ่อแสนโอ้น้องนางนอนพัดตึ้งเลยค่ะลมพัดตึ้งค่ะเวลาอาการจะเข้าโรงเรียนก็จะประมาณนี้นะคะอาการลมพัดตึ้งอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะแก้ไขสถานการณ์ยังไงดีคะเวลาเรียนทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะพี่ๆก่อนจะเข้าห้องเรียนทำไมถึงเป็นแบบนี้คะ โอ้โห โอ้โห ทำยังไงดีคะพี่ๆเมื่อพ่อกับแม่บอกว่าวันนี้ต้องเรียนนะคะอาการก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
มามามานี่
รู้สึกงงนิดหน่อยนะคะ <laughs> โอ้ยดูค่ะพี่ๆเอาจนได้ค่ะเล่นจนได้เลย
มามามา
ดูค่ะ
มามา มามานี่มามา
<laughs> มาเรียนเลยมาเรียนเลยมาเปล่า
มามา
ต้องเรียนนะเป็นเด็กนักเรียนต้องเรียนนะเนอะ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่ๆ <laughs> โอ้ยจังแมนเนาะ
มาลูกมาดูไม่เดียวให้พี่เลย
น้องนางนี่เนาะ ใครไม่เรียนคุณครูตีนะ
มา
คุณครูหาไม่เลียวก่อนนะ
ไปหาแม่เลี้ยวก่อน
ไอ้ไอ้ไม่เลียวเสียงเสียงตรงนั้นอยู่ตรงไหนลุง ไม่เลียวเสียงเสียงตอนนั้นอยู่ตรงไหนนะไม่เลียวเด็กนักเรียนนะ <laughs>
มามามา มามา
ไม่เลียวก่อนนะไม่เลียวก่อนนะหูเห็นไม่เลียวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
มาเลยมามา
มาเลยมาเลยมาเลยมาเรียนเลย
มามานี่เร็ว เดี๋ยวทุกคนสูงมามานี่ก่อน
<laughs> มาเรียนเลยเฮ้ยไอ้ โอ้ชูงวงด้วยนานไงโรคสไลเดอร์มาแล้วค่ะกิจกรรมสไลเดอร์นะคะ dancing นอนหลับทึ่งไม่อยากเรียนหนูไม่อยากเรียน
มาโอ้ยมาให้เรียนแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
แล้วมันจะใส่ชุดได้ไหมนี่ทำไมกลิ้งเกลือกกลากแบบนี้ล่ะลูกทำไมกลิ้งแบบนี้ โอ้ยพี่ๆค่ะ ตั้งใจจะมาเรียนนะคะวันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้คะเราจะแก้ไขยังไงดีคะเนี่ย <laughs> เราจะจัดการกับโรคง่วงนอนโรคเอ่อไม่อยากเรียนได้ยังไงดีคะพี่ๆ
มามามา
<laughs> โอ้ยนอนอนอปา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 ลูกปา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 
เอานี่
หัดเก็บผู้กันค่ะวันแรกนะคะ แต่ก่อนเก็บเป็นแล้วไอ้เยอะเก็บเป็นแล้วเห็นผู้กันน้อยๆไหมคะในงวงน้อยๆของหนูค่ะพี่ๆเก็บเป็นแล้วเก็บเป็นแล้วคือก่อนหน้านี้เราได้สอนน้องในส่วนของเอ่อหัดวาดรูปแล้วนะคะก็เริ่มเป็นแล้วแต่ว่าได้ชะงักกันไปรอบหนึ่งนะคะรอบนี้ก็มาเริ่มกันใหม่นะคะมาเริ่มกันใหม่นะคะพี่ๆก็ เริ่มตั้งแต่แบบว่า เอ่อเริ่มหัดจับผู้กันเริ่ม ทุกๆอย่างเลยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปฝึกสมาธิกันไปนะคะ นี่ก็ให้เขาเล่นจนเต็มที่เออแล้วก็ดูว่าอยากเรียนหรือเปล่าอยากเล่นอยากอะไรหรือเปล่านะคะ
เก็บก่อนนะ
<laughs> เออ
เก็บดู
โอ้นี่ค่ะพี่ๆหนูเก็บเป็นแล้วค่ะหนูถือเป็นแล้วค่ะหนูถือเป็นแล้วนะคะเก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้วอุ้ย วันแรกถือเป็นจับเป็นแล้วดีใจนะคะดีใจค่ะไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะค่อยๆสอนนะคะให้กำลังใจเขาด้วยกล้วยนะคะด้วยอาหารที่เขาชอบด้วยขนุนนะคะ อ่า ก็ไปเรื่อยๆไปทีละน้อยว่ายังไงคะพ่อหิวแล้วหรออ่ะเดี๋ยว หากล้วยให้คุณพ่อแสนก่อนนะคะ พอดีพ่อแสนเขาก็เห็นหนูน้อยมินนี่ได้กินนะคะเขาก็แบบเอ๊ะสงสัยว่าคุณแม่คุณพ่อจะให้ผมหรือเปล่านะคะ โอ้โอเก็บเป็นแล้วเก็บเป็นแล้วไอ้ ไอ้
รู้มา
เออเก็บเป็นค่ะพี่ๆเก็บเป็นแล้วถือเป็นแล้วค่ะ
มามามา
นะคะ ถือเป็นแล้วตีตีตีเออตีเลยตีเลยเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วอู้หู เขาจะเป็นจิตรกรนะคะพี่ๆค่ะ ในอนาคตต่อไปก็ฝากให้กำลังใจเด็กน้อยตาแป๋วด้วยนะคะ อ่าทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องช้างขึ้นอยู่กับตัวควานด้วยนะคะเนาะจะเป็นศิลปะหรือว่าจะไปศิลปะนะคะ <laughs> อ่าโอเคโอเคพ่อแสนรอนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยให้พ่อแสนแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะเก็บอีกทีหนึ่งเก็บอีกทีหนึ่งเก็บเป็นยัง เก็บเป็นหรือยังนะ
เอาดิเก็บเอาค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบลูกใจเย็นใจเย็น
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเออเก็บเป็นแล้วเก็บเป็นแล้วถือเป็นแล้ว <laughs> นี่ก็เอากล้วยให้พ่อแสนสุกเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆโอ้โหเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บยังไงอู้เก็บแล้วโชว์ขึ้นข้างบนเลย
ถอยไหมถอย เขียนไปเขียนไป
แตะเลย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 อุ้
เขียนไปเขียนเขียนไปเขียน
ยเอาเขียนเขียนด้วยเขียนด้วยไอ้ไอ้ โอ้ รีบเกินรีบเกินอยากเป็นเกินอยากเป็นแล้วอยากเป็นแล้วพ่ออยากทำไปแล้ว <laughs> คือน้องนิกก็ต้องแจ้งบอกพี่ๆก่อนเลยนะคะว่าน้องไม่เคยเรียนรู้ในส่วนของกิจกรรมวาดภาพนะคะน้องเพิ่งเคยได้เรียนตอนที่เราสอนน้องได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์เนาะรอบนั้นเนาะนะคะแล้วก็ได้มารื้อฟื้นความทรงจำกันใหม่ในวันนี้นะคะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่างที่ทุกท่านทราบน้องอยู่แต่ในป่าในเขาน้องไม่เคยได้เรียนรู้นะคะ อ่าก็จะจะยากหน่อยนะคะแต่ก็เราก็จะดูเขาไปเรื่อยๆนะคะ อ่า สอนให้กำลังใจเขาไปเรื่อยๆนะคะดูพรสวรรค์เขาในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ทางนี้ลูกทางนี้อู้หูถือเป็นแล้วหนึ่งสองสามปิ้วปิ้วปิ้ว อโอเคโอเควันนี้เก่งแล้วพอแล้วพอแล้ว เรียนสิบนาทีพอละเรียนสิบนาทีพอแล้วนะคะ เพราะว่าเออน้อง แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าบังคับว่าเอ้ยวันแรกเราต้องวาดต้นไม้ต้องวาดกอหญ้าอะไรไปเลยไม่ใช่นะคะพี่ๆวันแรกก็ให้เขาได้คุ้นชินกล้าจับกล้าสัมผัสกับพู่กันนี้นะคะ ก็จะสอนแบบว่าสิบนาทียี่สิบนาทีนะคะอุ้ยล้มล้มล้มตึงล้มตึง <laughs> โอ้ยวาดยากวาดเย็นพังลงไปเลยดีกว่าเนี่ยนะคะ นะคะก็เดี๋ยวมารอดูพัฒนาการของแป๋วแหววในวันต่อไปนะคะวันนี้น้องก็กล้าที่จะจับกล้าที่จะสัมผัสในส่วนของพู่กันแล้วนะคะอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะวันละนิดวันละหน่อยคาดว่าวันหนึ่งเราจะถึงเส้นชัยแน่นอนนะคะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอเคค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ